ดือนที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ตอนนี้เดือนที่ 5 ย่างเข้ามาได้มื้อหนึ่งสองมื้อแล้วครับ อยู่ส่ำเก่าอยู่เนาะพี่น้อง เป็นจั่งใด ผลประกอบติดออกใหม่ก็ห่อข้าวสากเนาะ วันเดือนปีก็ผ่านไปไวๆ มากเลย แต่ว่าการสร้างรายได้ล่ะว่าในความคิดความฝัน แต่ละคนก็เฮ็ดหยังก็ต้องมีความหวังเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็สิหวังหลายไปมันก็ ถ้าเฮาบ่สมหวังเฮามันก็บ่ดี ทำใจไปเป็นกลางๆ ไป เฮ็ดไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ คลิปนี้ก็ยาวหรอก เนี่ยเป็นตามันอยู่ค่ะพี่น้อง ได้มื้อละเหรียญละเหรียญอยู่ อย่างน้อยนี่เขาเจ้าได้มื้อละหลายเหรียญ 10 เหรียญ 20 เหรียญ เจ้าของก็ได้มื้อละเหรียญก็ยังว่าดีเนาะ ครับ อยู่ส่ำเก่าอยู่เนาะพี่น้อง เป็นจั่งใด ผลประกอบสะสมมื้อละนิดละหน่อยไปพี่น้อง เฮาบ่แม่นคนดังเนาะ เฮาบ่แม่นคนดังคือเพิ่น ผู้ติดตามเฮาก็บ่หลาย เฮ็ดไปม่วนๆ ซื่นๆ ไปซั่นล่ะพี่น้อง ติดออกใหม่ก็ห่อข้าวสากเนาะ วันเดือนปีก็ผ่านไปไวๆ มากเลย แต่ว่าการสร้างรายได้มีหยังอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ถามก็ถามทุกมื้อทุกมื้อ ไปไสก็ถาม ผู้ใดก็ถาม เป็นจั่งใดแล้ว ได้หลายปานใด เดือนนี้ได้หลายปานใด แล่นปื๊ดๆ ขึ้นอยู่ โฆษณาสตรีมเนาะ แต่ว่าโฆษณา แต่ว่าไอ้โบนัสนั่น เดือนแรกมันฟังเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขากล้องก็ได้ อัดคลิปก็จะแม่นยากเนาะ <laughs> เดือน 9 ก็สิเบิดแล้วพี่น้อง กับข้าวไปวัดบ่ <laughs> เฮ็ดมานี่ก็สิพอปีแล้ว เปิดสร้างรายได้มานี่ ยังบ่ทันได้พอใช้พอเบิกเทื่อซั่นดอก สะสมไปเรื่อยๆ ฟังเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขากล้องก็ได้ อัดคลิปก็จะแม่นยากเนาะ <laughs> เดือน 9 ก็สิเบิดแล้วพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆ ของวันเดือนกว่าๆ พุ้นล่ะ โฆษณากลับคืนมากะ ปรากฏว่าเหรียญกะสะสมมื้อละนิดละหน่อยไปพี่น้อง เฮาบ่แม่นคนดังเนาะ เฮาบ่แม่นคนดังคือเพิ่น ผู้ติดตามเฮาก็บ่หลาย เฮ็ดไปม่วนๆ ซื่นๆ ไปซั่นล่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง อยากเว้าหลายอยู่แต่ว่าหากเวลายาวแล้ว พี่น้องสิบ่เข้ามาเบิ่ง ขอจบไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกๆ ได้ใช้เงินจักเทื่อแล้วพะนะ ก็เลยว่า โอ้ย ยังบ่ได้ใช้เทื่อ ซั่นดอกว่า ยังบ่ติดออกใหม่ก็ห่อข้าวสากเนาะ วันเดือนปีก็ผ่านไปไวๆมากเลย แต่ว่าการสร้างรายได้น้องชาวครีเอเตอร์ พี่น้องๆลูกๆหลานๆเนาะน้องๆนุ่งเป็นจั่งใด ใครมีอะไรดีก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะท่านได้พ่อ ใส่พ่อเบิกเที่ยซั่นดอก สะสมไปเรื่อยๆแล่นปืดๆขึ้นอยู่โฆษณาสตรีมเนาะ แต่ว่าโฆษณาแต่ว่า โบนัสนั่น เดือนแรกการ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ของพวกเราเป็นจั่งใดคะ เป็นแต่ได้ค่าขนมได้ค่าเน็ตได้ค่าติปออกไม้กับห่อข้าวสากเนาะ วันเดือนปีก็ผ่านไปไวๆมากเลย แต่ว่าการสร้างรายได้ กินต้มมักถั่วดิน <laughs> ไม่เยี่ยมอยู่อากๆอยู่ <laughs> ต้มถั่วดิน ไอ้มีหยังดีก็มาเล่าสู่กัน กับข้าวไปวัดบ่ <laughs> เฮ็ดมานี่ก็สิพอปีแล้วเปิดสร้างรายได้มานี่ ยังบ่ทันได้เดือนเก้ากับเดือนเก้าแรมแล้ว เท่าใดค่ำแล้วล่ะแรม10ค่ำแล้วบ่ จักหน่อยก็ห่อข้าวประดับดินห่อข้าวสากเดือน10ออกใหม่ก็ห่อข้าวสากเนาะ วันเดือนปีก็ผ่านไปไวๆมากเลย แต่ว่าการสร้างรายได้เป็นจั่งใดน้อ ผ่านมา เปิดสร้างรายได้ สร้างรายได้มาเนาะพอได้พูดได้คุยได้เว้าได้จากับเพื่อนๆได้มีเพื่อนถ้าเราบ่มีเพื่อนถ้าเราอยู่แต่เราเราก็ใช้ความคิดหลาย หลังจากสูญเสียแล้วว่าในความคิดความฝัน แต่ละคนก็ เฮ็ดหยังก็ต้องมีความหวังเนาะพี่น้อง แต่ว่าเราก็สิหวังหลายไปมันก็ จักเดือนล่ะ ก็สะสมไปเรื่อยๆ พอต่อมาต่อมาบัดนี้เดือนที่2ที่3ที่4ตอนนี้เดือนที่5ย่างเข้ามาได้มื้อหนึ่งสองมื้อแล้ว ครับ อยู่ส่ำเก่าอยู่เนาะพี่น้องเป็นจั่งใด ผลประกอบไปพบปะเพื่อนฝูงไปซั่นล่ะ ได้ก็เอา ก็อยากต้องเดือนเก้ากับเดือนเก้าแรมแล้ว เท่าใดค่ำแล้วล่ะแรม10ค่ำแล้วบ่ จักหน่อยก็ห่อข้าวประดับดินห่อข้าวสากเดือนกว่าๆพู้นล่ะ โฆษณากลับคืนมาก็ปรากฏว่าเหรียญก็สะสมมื้อละนิดละหน่อยไปพี่น้อง เราบ่แม่นคนดังเนาะเราบ่แม่นคนดังคือเพิ่นผู้ติดตามเราก็บ่หลาย เฮ็ดไปม่วนๆซื่นๆไปซั้นล่ะพี่น้อง ได้ใช้เงินจักเที่ยแล้วพะนะ ก็เลยว่าโอ๊ยยังบ่ได้ใช้เที่ยซั้นดอกว่า ยังบ่เดือนกว่าๆพุ่นล่ะ โฆษณากลับขึ้นมากะปรากฏว่าเหรียญกะกำลังใจที่มีให้กันเด้อค่ะเด้อ ขอให้โชคดี เฮงๆปังๆกันทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ มีหยังอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ถามกะถามทุกมื้อทุกมื้อ ไปไสกะถาม ผู้ใดกะถาม เป็นจั่งใดแล้วได้หลายปานใด เดือนนี้ได้หลายปานใด กับข้าวไปวัดบ่ <laughs> เฮ็ดมานี่ก็สิพอปีแล้ว เปิดสร้างรายได้มานี่ ยังบ่ทันได้ ก็สะสมไปเรื่อยๆ พอต่อมาต่อมาบัดนี้เดือนที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ตอนนี้เดือนที่ 5 ย่างเข้ามาได้มื้อหนึ่งสองมื้อแล้ว ทันได้พอใช้พอเบิกเทื่อซั้นดอก สะสมไปเรื่อยๆ กับข้าวไปวัดบ่ <laughs> เฮ็ดมานี่ก็สิพอปีแล้ว เปิดสร้างรายได้มานี่ ยังบ่ทันได้ เฮาบ่สมหวังเฮามันก็บ่ดี ทำใจไปเป็นกลางๆไป เฮ็ดไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ คลิปนี้ก็ยาวแล้ว มีหยังอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ถามก็ถามทุกมื้อทุกมื้อ ไปไสก็ถาม ผู้ใดก็ถาม เป็นจั่งใดแล้วได้หลายปานใด เดือนนี้ได้หลายปานใด เฮาบ่สมหวังเฮามันก็บ่ดี ทำใจไปเป็นกลางๆไป เฮ็ดไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ คลิปนี้ก็ยาวแล้ว แล่นปื๊ดๆขึ้นอยู่ โฆษณาสตรีมเนาะ แต่ว่าโฆษณา แต่ว่าไอ้โบนัสนั่น เดือนแรกพบปะเพื่อนฝูงไปซั่นละ ได้ก็เอา ก็อยากได้เป็นตามันอยู่ค่ะพี่น้อง ได้มื้อละเหรียญละเหรียญอยู่ อย่างน้อยนี่เขาเจ้าได้มื้อละหลายเหรียญ 10 เหรียญ 20 เหรียญ เจ้าของก็ได้มื้อละเหรียญก็ยังว่าดีเนาะ เสียครั้งยิ่งใหญ่ที่ผ่านมาก็ว่าสิเซาเล่นละ ก็ว่าสิหยุดไปละ พอดีสองมื้อสามมื้อลงไว้คลิปหนึ่ง ได้ละว่าในความคิดความฝัน แต่ละคนก็เฮ็ดหยังก็ต้องมีความหวังเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็สิหวังหลายไปมันก็ ถ้าเฮาบ่สมหวังเฮามันก็บ่ดี ทำใจไปเป็นกลางๆไป เฮ็ดไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ คลิปนี้ก็ยาวแล้วกัน พี่น้องชาวครีเอเตอร์ของพวกเราเป็นจั่งใดคะ เป็นตาได้ค่าขนม ได้ค่าเน็ต ได้ค่า สวัสดีตอนสายๆของวัน กินต้มหมากถั่วดิน <laughs> ไปเยี่ยมอยู่อากๆอยู่ <laughs> ต้มถั่วดิน ไอ้มีหยังดีก็มาเล่าสู่กัน เป็นจั่งใดน้อ ผ่านมา เปิดสร้างรายได้ สร้างรายได้มาเนาะ เดือนกว่าๆ พุ้นล่ะ โฆษณากลับคืนมากะปรากฏว่าเหรียญกะเดือนกว่าๆ พุ้นล่ะ โฆษณากลับคืนมากะปรากฏว่าเหรียญกะเป็นตามันอยู่ค่ะพี่น้อง ได้มื้อละเหรียญละเหรียญอยู่ อย่างน้อยนี่เขาเจ้าได้มื้อละหลายเหรียญ 10 เหรียญ 20 เหรียญ เจ้าของก็ได้มื้อละเหรียญก็ยังว่าดีเนาะ วันพฤหัสบดีเนาะพี่น้อง ที่ 29 เดือนสิงหา มารายงานตัวกับคุณ AI ทักทายกับเพื่อนๆ พี่ๆ ครับ อยู่ส่ำเก่าอยู่เนาะพี่น้อง เป็นจั่งใด ผลประกอบเฮาบ่สมหวังเฮามันก็บ่ดี ทำใจไปเป็นกลางๆ ไป เฮ็ดไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ คลิปนี้ก็ยาวหรอก เป็นตามันอยู่ค่ะพี่น้อง ได้มื้อละเหรียญละเหรียญอยู่ อย่างน้อย